ในพระคัมภีร์มีตัวอย่าง คำอุปมาของพระเยซูเรื่องบาปไหม ตัวอย่างบาป มัทธิว 25มัทธิว 25 เจ้านายเรียกคนใช้มาก่อนเดินทางไกล มอบ ทรัพย์สมบัติฝากไว้ เน้นคำว่าฝากนะไม่ใช่ให้เลย ฝากไว้คนแรกได้5คนที่2ได้2คนที่1ได้1มีไหม ตัวอย่างบาป ขอบคุณครับ พระคัมภีร์บทนี้ถ้าเป็นฉบับคาทอลิกเขียนว่ามอบ มันเหมือนกับให้ ถ้าเป็นฉบับคริสเตียนเขียนว่าฝาก ภาษาอังกฤษ ถ้าศึกษาจะเห็นว่าใช้คำว่า entrust entrusted trust แปลว่าอะไร trust ฝากเงิน ไว้เนื้อเชื่อใจ ฝากไว้ด้วยความไว้ใจ มัทธิว 25 ตั้งแต่ข้อ 14 ถามว่าบทนี้ คุ้นหูไหมใกล้ตัวไหม ใครที่เพิ่งเข้าวัดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพรุ่งนี้อีกอาทิตย์นึงนะพรุ่งนี้คือมัทธิว 25 ต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว พรุ่งนี้คือมัทธิว 25 ข้อ 31 อาทิตย์ที่ผ่านมายังไม่ถึง 7 วันเนี่ยมัทธิว 25 ข้อ 13 ถึงได้ข้อ 14 ถึง 30 เจ้านายเรียกคนใช้ มา3 คนแล้วก็ภาษาคาทอลิกบอกว่ามอบ ภาษาคริสเตียนแปลว่า ฝากไว้ให้5 ตะแลนต์2 ตะแลนต์แล้วก็คนที่3 1 ตะแลนต์ปัญหาอยู่ที่คนไหน คนที่1ได้มาแล้วก็ บาปไหม โดนลงโทษไหม แก้ตัวไหม กล่าวหาเจ้านายไหม ผมรู้ว่าท่านเป็นคน ใจจืดขี้เหนียว เก็บเกี่ยวในที่ที่ไม่ได้หว่านรวบรวมในที่ไม่ได้โปรยอะไรที่ไม่ได้ทำตัวเองก็จะเอาด้วย นะคนที่ได้1 ตะแลนต์ คุยอย่างนี้พูดอย่างนี้เวลาเอาเงินไปรายงานถูกไหม อาทิตย์ที่เพิ่งผ่านมาใช่ไหมเนี่ย สดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะ ก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมาบทนี้ก็เป็นหญิง10 คน5 คน 5 คน พอพูดถึงหญิง5 คนนี้5 คนนู้นมันหมายถึงผู้ชายใช่ไหม ฮะบทนี้หมายถึงผู้หญิงเดียวเหรอ แล้วผู้ชายอยู่ไหน
ผู้ชายไม่อยู่ มีผู้หญิง10 คน
บริบทพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงเจ้าบ่าว มันหมายถึงใครแต่ผู้เดียว เมื่อพูดถึงศาสนจักร คนของพระคริสต์มันหมายถึงทั้งหญิงและ หญิงห้าหญิงห้ามันหมายถึงผู้ชายด้วย หมายไหมหมายสิใครเป็นเจ้าบ่าวพระเยซูคนเดียว อาทิตย์นู้น นะอาทิตย์ที่เพิ่งผ่านมาคือ ตาแลน521ก่อนอาทิตย์ที่521คือหญิง5กับ5ซึ่งอย่าเข้าใจเพียงแค่หญิง มันหมายถึงคริสตชนศาสนจักร ซึ่งเป็นที่รวมของทั้งชายและหญิงทุกเพศทุกวัย มันคือร่างกายของพระคริสต์มีพระคริสต์เป็นศีรษะ มีพระคริสต์เป็นเจ้าบ่าวส่วนศาสนจักรเป็นเจ้าสาวใครที่มี น้ำมันในตะเกียง อย่างเดียวไม่มีสำรอง น้ำมันพื้นฐานอย่างเดียว ก็เจริญก้าวหน้า ฝ่ายโลกนี้เพียงเท่านั้น ไม่มีน้ำมันสำรอง ไปไม่ถึงงานเลี้ยงนิรันดรเข้าประตูสวรรค์ไม่ได้ น้ำมันสำรองในความหมายนี้ มีใครเข้าใจว่ามันคืออะไร น้ำมันสำรองสำหรับหญิง5 คนซึ่งหมายถึงผู้ชายด้วยนะ เพียงแต่เปรียบเทียบเป็นหญิง ศาสนจักรเป็นที่รวมของชายและหญิงเป็นร่างกายพระคริสต์มีพระองค์เป็นศีรษะนี่คือศีรษะและร่างกายนะถ้าเปรียบเทียบเจ้าบ่าวเจ้าสาวพระองค์เป็นเจ้าบ่าวเราเป็นเจ้าสาว เท่านั้น เจ้าสาวที่นี่หมายถึงผู้ชายด้วย โอเคไหม น้ำมันสำรองคืออะไร นี่ไม่เกี่ยวกับบาปนะแต่ให้ความรู้เพิ่มน้ำมันสำรอง สำหรับหญิง5 คนที่ได้เข้าสู่งานเลี้ยง น้ำมันสำรองนั่นหมายถึงอะไร สำคัญนะไม่มีเข้าสวรรค์ไม่ได้นะ มีใครเข้าใจตรงนี้ชัดๆแบ่งปันมาเลย น้ำมันสำรองหมายถึงอะไรครับ พี่ตะวัน จะเข้าสวรรค์ เข้าใจว่ายังไงตอบผิดไม่ว่าอะไร น้ำมันสำรอง ใส่ขวดพิเศษ แล้วแบ่งให้ใครไม่ได้ หญิงที่มีแค่น้ำมันปกติขอแบ่ง หญิงที่มีน้ำมันสำรองใส่ขวดพิเศษไม่แบ่ง เกรงว่าจะไม่พอสำหรับฉันและเธอ ขอกันไม่ได้ ต่างคนต่างต้องมีด้วยตัวเองจึงจะเข้าสวรรค์ได้สำคัญนะอย่ามองข้ามนะ น้ำมันสำรองสำหรับหญิงห้าคนนั้นคืออะไร
ความดี
มีคนตอบถูกแล้วมีคนตอบถูกแล้ว น้ำมันพื้นฐานพร้อมตะเกียง สำหรับการใช้ชีวิตทำมาหากินเจริญก้าวหน้าในโลกนี้แต่ไม่พอจะเข้าสวรรค์จะเข้าสวรรค์ต้องมีความ เชื่อ เชื่อศรัทธา ถ้าไม่มีความเชื่อไปไม่ถึงสวรรค์ได้แค่โลกนี้ เมื่อจบชีวิตในโลกนี้หลังความตายยังมีโอกาสไหม ยังมีโอกาสเชื่อไหม สี่คนที่นั่งแถวๆนี้เขาจะไม่เข้าใจเหมือนเรา แต่ตอนนี้เปลี่ยนหน้าไปแล้วสี่คนใหม่แล้ว ซึ่งเราไปดูถูกเขาไม่ได้นะ พระคัมภีร์เล่มเดียวกันแต่เขาเข้าใจต่างกันนี่เรื่องธรรมดาเขาเข้าใจแม่พระอย่างหนึ่งเราเข้าใจอีกอย่างหนึ่งศาสนาจักรสอนเราคาทอลิกแบบนี้ทั่วโลกมีข้อความเชื่อพิเศษอะไรเราในฐานะลูกหลานศาสนาจักรก็แม้ไม่ชอบแม้คิดว่าไม่ใช่แต่ถ้าเขาบังคับให้เชื่อ เราก็เชื่อไปก่อนความเชื่อนำความรู้ ศาสนาจักรของเราเอาความเชื่อ นำความรู้ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องเวลานี้ก็เชื่อไว้ก่อนเพราะความเชื่อสำคัญกว่า ความรู้ ไม่มีความรู้ลึกซึ้งเข้าสวรรค์ได้ไหม ขาดความเชื่อไปสวรรค์ถึงไหมไม่ถึงความเชื่อนำความรู้ พระคัมภีร์มีเขียนทั้งสองคำรู้และเชื่อเชื่อและรู้ ขอให้เข้าใจว่าความเชื่อสำคัญกว่า ถ้าเชื่อแล้วรู้ชัดขึ้น ถ่องแท้มากขึ้น มั่นคงกระจ่างมากขึ้นยิ่งทำให้ความเชื่อแข็งแรงขึ้นอีกอย่างนี้ยิ่งดีแต่อย่าเอาความรู้นำไม่รู้ไม่เข้าใจอย่ามาสอนฉันอย่างนี้ไม่ใช่ศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาแห่งความเชื่อต้องรู้ว่าความเชื่อคืออะไร ฮีบรู 11 ข้อ 1 ไม่ต้องแต่งเองในพระคัมภีร์มีเขียนอยู่แล้วความเชื่อคือ ฮีบรู 11:1 1 3 ตัวความเชื่อคือ ถ้าไม่เปิดพูดได้ไหม ได้เลยเหรอ ถ้าไม่เปิดพระคัมภีร์นี่พูดได้ไหม มันไม่ยากถ้าเข้ามามันไม่ยาก ลองพูดตามพ่อความเชื่อ คือความมั่นใจ ในสิ่งที่เราหวังไว้ มั่นใจในสิ่งที่หวังความเชื่อกับความหวังนี่มันคู่กันนะความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้นี่คือประโยคแรกนะ คือความแน่ใจ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ใครจะแต่งนิยาม definition ความเชื่อแบบไหนช่างเขาพระคัมภีร์เขียนไว้อย่างนี้ เอาตามพระคัมภีร์เป็นข้อยุติความเชื่อคือเรื่องนี้ ฮีบรู 11 ข้อ 1 ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่เรา มองไม่เห็นเมื่อมองเห็นแล้วเห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้าและพระเจ้าเรียกเราไปแล้วต้องใช้ความเชื่อไหม ไม่ต้องแล้วตอนนี้ไม่เห็นที่ต้องเชื่อโทมัสเจ้าเชื่อเพราะ ผู้ที่ไม่เห็นแต่ ย่อมเป็นสุข ศาสนาคริสต์ไม่เน้นการเห็นสัมผัสอัศจรรย์พิสูจน์อะไรสีฉูดฉาด colorful ไม่ต้องเชื่อแม้มองไม่เห็นไม่มีอัศจรรย์ฉันก็เชื่อ เป็นความเชื่อที่พระเยซูยกย่องโทมัสเจ้าเชื่อเพราะเห็นใช่ไหมเห็นรอยแผลใช่ไหม นะพระเยซูท้าเอานิ้วมานี่สีข้างรอยบอกนะโทมัสบอก My God My Lord ไม่ต้องพิสูจน์แล้วพระองค์ยอมและยอมจำนนเข่าอ่อนคุกเข่า My God and my Lord พระเจ้าของข้าพเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของ เป็นคำที่ยอมพระเจ้าสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนะ My God My Lord เนี่ยนะแล้วพระเยซูก็ให้สัจธรรมโทมัสเองเชื่อเพราะได้เห็น ผู้ที่ไม่เห็นแต่เชื่อย่อมเป็นสุขพระเยซูกำลังให้ราคาและชมเชยพวกเรานะ ไม่เห็นแต่เชื่อ บางคนบอกขอเห็นอัศจรรย์และจึงเชื่อ ขอพระองค์บันดาลให้เห็นอะไรบางอย่างแล้วผมจะเชื่อ ไม่จำเป็น เชื่อบริสุทธิ์ใจเชื่อแม้มองไม่เห็นเชื่อแม้ไม่เข้าใจย่อมเป็นสุขนี่คือระดับ ความสุขแท้บุญญาลาภเลยนะ ผู้ใดมีใจยากจนผู้นั้นเป็น ผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุขผู้ที่ไม่เห็นแต่เชื่อย่อมเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกเราร่วมการเรียกของพระองค์ย่อมเป็น คำคำเดียวกันนะ Blessed are those who นะความสุขย่อมเป็นสุข ไม่เห็นแต่เชื่อย่อมเป็นสุข คงไม่มีพวกเราในที่นี้ที่แสวงหาอัศจรรย์จากเห็นนู่นเห็นนี่สีฉูดฉาด colorful ไม่เน้นใช่ไหม ไม่เน้น เชื่อพระเจ้าพระองค์ให้เห็นอัศจรรย์ก็ดีไม่เห็นไม่เป็นไรฉันก็ยังคงเชื่อแต่ถ้ามีความรู้เสริมเข้าไปด้วยยิ่ง ทำให้กล้าหาญที่จะไปแบ่งปันประกาศพระวาจา เมื่อกี้ผมกำลังพูดเรื่องอะไร ความเชื่อ หญิงห้า ไม่ฉลาดหญิงห้าฉลาดเขาต่างกันตรงที่น้ำมันสำรองน้ำมันสำรองใส่ขวดต่างหากและแบ่งให้กันไม่ได้ มันคือความเชื่อที่เราต้องมีและเก็บรักษาไว้เพื่อเข้าสวรรค์ มีความรู้ทำมาหากินก็น้ำมันในตะเกียงปกติหมดแล้วหมดกันพาเราไปสวรรค์ไม่ถึงโอเคไหมนี่คืออาทิตย์ ก่อนที่แล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาสดๆตาแลน521เราอาจจะเข้าใจว่า ตาแลนมันมาจาก talent ตาแลน talent มันคล้ายๆกันนะ ตาแลน อัตรา เงินของสมัยโบราณ ตาแลนคือค่าแรง15 ปี มินา ค่าแรง100 วัน1 เหรียญเดนาริอันเดนาริโอค่าแรง1 วันนี่คืออัตราของเงินในสมัยพระเยซูเจ้าตาแลนคือค่าแรงงาน15 ปี เยอะนะเป็นระดับเป็น15 คูณ 365 วันต่อปีคูณถ้ายุคนี้300 บาทใครมีเครื่องคิดเลขก็คูณเลย15 คูณ 365 คูณ บางคนได้วันละพันก็คูณพันบางคนได้วันละ300ก็คูณ300บางคนได้ค่าแรงวันละ 1,500 2,000 ก็แล้วแต่เงินเดือนของแต่ละคนซึ่งต่างกัน1 ตาแลนคือค่าแรงงาน15 ปี คนแรกได้5 ตาแลน พระคัมภีร์เขียนนะ ได้เยอะกดดัน รีบออกไปทันทีไม่รอช้า ยิ่งได้เยอะยิ่งเครียด งานเยอะงานเข้า แล้วสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ talent ไม่ใช่ God Talent ไม่ใช่ God Talent Thailand USA นะ มันไม่ใช่พรสวรรค์ มันใหญ่กว่าพรสวรรค์ ตาแลนตรงนี้อย่าเข้าใจเพียงแค่พรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้เพราะในพระคัมภีร์ข้อนี้เขียนว่าก่อนเดินทางไกลเจ้านายฝากทรัพย์สินไว้ด้วยความไว้วางใจ พวกเรา มีความเชื่อ พระเจ้าฝากความเชื่อไว้ให้พวกเรา ให้ไปทำประโยชน์ทำกำไรต่อยอด คนที่ได้เยอะ รีบออกไปทันที คนที่ได้2 ตะแลนไม่มีคำว่ารีบออกไปทันทีชิวๆได้น้อยกดดันน้อย คนที่ได้หนึ่ง ฝังดินไม่ฝากธนาคาร เกิดปัญหา ถ้าถามว่าตะแลนในมัทธิว 25 ตั้งแต่ 14 เนี่ยมันหมายถึงพรสวรรค์หรือมากกว่าพรสวรรค์ พระเจ้าฝากอะไรให้เรา บริหารจัดการแล้วถึงเวลาเมื่อเป็นการฝากก็ต้อง คืน เมื่อเราตาย เราคืนสิ่งนั้นให้พระองค์พร้อมรายงานบัญชีตลอดชีวิตทำกำไรอะไรมาได้ต่อยอดอะไรมาได้บ้างไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะ ตาแลนคืออะไร ไม่ใช่พรพิเศษมันมากกว่านั้นพระเจ้าฝากอะไรให้เราไปต่อยอด และเป็นการฝากด้วยความไว้วางใจใน Entrust พระเจ้าฝากอะไร มีคนที่ดีกว่าเรา ฉลาดกว่าเราเก่งกว่าเราความรู้กว่าเราแต่พระองค์ไม่ให้สิ่งนั้นพระองค์ฝากอะไร หญิง ห้าหญิงห้ามีน้ำมันสำรองมันคือความ แล้วบทสัปดาห์ที่ผ่านมามันต่อจากนั้นนะท่องตามพ่อมัทธิว 25 1 ถึง 13หญิง10 คน 14 ถึง 30 5 2 1พรุ่งนี้ฟังมัทธิว 25 บทเดียวกันเนี่ยตั้งแต่ข้อ 31 ไปจบที่ข้อ 46 การพิพากษาครั้งสุดท้าย พระเจ้าประทับบนบัลลังก์แยกคนดีคนชั่วซ้ายขวาเหมือนกับคนแยกแกะออกจากแพะ วันอาทิตย์3 อาทิตย์เรียงกันเนี่ยคือฟังบทเดียวเลยนะตั้งแต่ข้อ 1 ยันข้อ 46 นะ ทั้งหมดนี้คือบริบทของการสิ้นโลกวันจบชีวิตวันที่พระเจ้าเรียกเรา ขอดูบัญชีหน่อยที่ให้ไปไม่ใช่ระดับพรสวรรค์ตัวประกอบ ของเล็กๆนะให้อะไรฝากอะไรเอาไว้แล้วถึงเวลาพระองค์เรียกคืนฝากอะไร ชี้เป็นความสามารถแค่พรสวรรค์ไง ฝากอะไร ถึงเวลา คนแรกนี่ครับของท่าน5กำไรอีก5ฝากอะไรไว้ ที่ต้องคืนพระเจ้าหมดอะ ฝากอะไร ชีวิตและความ เชื่อ บทนี้มันเหนือกว่าพรสวรรค์ที่เราเคยฟังคำอธิบายมามันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ตัวประกอบเปลือกนอกมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่นี่คือแก่นแท้ของชีวิตเมื่อ คนหนึ่งได้รับการฝากพระองค์ให้ชีวิตเราชั่วคราวในโลกนี้ เนื้อหนังร่างกายเนี่ยมีความเชื่ออีกต่างหากในขณะที่คนอื่นที่ดีกว่าเราเขาไม่ได้รับความเชื่อจากพระเจ้ามีแต่ชีวิตไม่มีความเชื่อ เราได้ทั้งสองอย่างชีวิตและความเชื่อ คนที่ได้มากก็ต้อง รีบจัดการทันทีไม่รอช้า ได้มากถึงเวลาคืนต้องคืน มากกดดันไหม ยังพวกที่เห็นว่าได้มากกดดันนี้อยากได้มากๆไหม ตอนนี้บอกไม่อยากแต่ได้เยอะก็ดีนะพระองค์ แต่มันกดดันนะ พระคัมภีร์เขียนเลยนะคนที่ได้ห้านี่รีบออกไปทันทีคาทอลิกบอกว่ารีบคริสเตียนเขียนทันที สองเล่มนี้เขียนไม่เหมือนกัน ถ้าอ่านให้ดีอันนึงเขียนรีบอันนึงเขียนทันทีมันคล้ายๆกับว่าแบกอย่างกูจะแบกอย่าง <laughs> มันคล้ายๆอย่างนั้น คนที่ได้สอง ไม่รีบชิวๆสบายๆแต่ก็ทำกำไรได้เท่าตัว 100% เหมือนกัน รายงานพระเจ้าเมื่อพระองค์กลับมาคืน2 ตะแลนของพระองค์ที่ฝากไว้ ชีวิตความเชื่อเอาไปต่อยอดขยายได้อีก 100% เท่าตัวเป็นอย่างน้อยถ้ามากกว่านี้ก็ดีไหม เอาแค่นี้ก็พอแล้วไม่ขี้เกียจส่วนคนที่ได้หนึ่ง ตั้งท่าเลย ฝังดินเจ้านายกลับมาผมรู้ว่าท่านเป็นคน จุดๆนะแต่หนีขี้เหนียว เอาเปรียบ นะ เก็บเกี่ยวในที่ไม่ได้หว่านไม่ใช่ของกูก็เอา รวบรวมในที่ไม่ได้โปรยนี่คือเดียกัน ลูกจ้างตำหนิเจ้านายนะรู้ว่าเจ้านิสัยยังไง ฉันรู้จึงไม่เอาไปไหนฝังดิน ก็เลยโดนด่าด้วยคำว่า เจ้า คนใช้ขี้เกียจ เจ้าก็รู้เราเป็นคนอย่างนั้นก็โอเค รู้อย่างนั้นไม่ว่ากัน อย่างน้อยก็ควรจะเอาไปฝาก ธนาคารได้ดอกนิดนึงก็ยังดี นี่ขนาดฝากธนาคารก็ขี้ ถามว่าบาปนี้ขี้เกียจนี่เป็นบาปไหม ไม่ทำความดีที่คนทำได้ตาแลนมาพระเจ้าฝากชีวิตความเชื่อให้เราแล้วต่อยอดให้ได้เนี่ยบาปไหม ถ้าคิดอย่างนี้คาทอลิกนี่เยอะนะเนี่ย โมโหลานไหม ถ้าเทียบบาปเรื่องนี้คาทอลิกกับคริสเตียนนี่เราด้อยกว่าเยอะนะเจ๊นะเราไม่ขยัน ในการต่อยอดเอาไปทำกำไรให้เกิดดอกออกผลในเรื่อง หาคนมาเชื่อพระเจ้าตามที่พระองค์ฝากตาแลนไว้ให้เรานี่เป็นการเตือนสติว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะเข้าใจแค่นั้นไม่พอให้รู้ว่าตาแลนนี่คือชีวิตของเราและความเชื่อที่พระองค์ประทานให้ถึงเวลาต้องรายงาน ถ้าใครจะทำอะไรรีบทำใครมีเวลาน้อยก็รีบทำซะ การมีเวลามากน้อยไม่ขึ้นอยู่กับอายุอันนี้แซงกันได้ ตัวเล็กไปก่อนได้ อย่าช้ารีบทำเมื่อถึงเวลาพระองค์เรียกชีวิตเรา เอาบัญชีชีวิตมาดูสินี่ครับของพระองค์นี่ครับกำไรผมทำให้คำชมเชยของพระเจ้าคือเจ้าเป็นคนใช้ที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อยเราจะให้เจ้าครอบครองในสิ่ง ยิ่งใหญ่คือชีวิตนิรันดร สิ่งยิ่งใหญ่ที่รอไว้สำหรับคนใช้ที่ซื่อสัตย์คือชีวิตนิรันดร ความหมายลึกซึ้งไหมบทนี้ไม่ธรรมดานะอย่ามองข้ามบทนี้เหมาะที่จะอ่านเวลา วันฝังศพ ไม่จริงเหรอ แต่ต้องในบริบทคำอธิบายแบบนี้นะไม่ใช่แค่อธิบายเป็นพรสวรรค์ความพิเศษมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ใช่แค่นั้นพระองค์ฝากอะไรไว้ก้อนใหญ่อะขนาดไอ้คนได้ห้ามต้องกระเด้งทันทีรีบมาทันที ชีวิตและความเชื่อ ต้องต่อยอดให้ได้คำอธิบายนี้จะไปกระตุ้นอะไรพวกเราได้บ้างไหมเนี่ยกระตุ้นพยาธิให้ขยันขึ้นได้ไหม มีคำถามไหมพี่
ว่า รีบกับไม่รีบต่างกันยังไง ก็คนที่หนึ่งคนที่สอง
ก็ได้เยอะก็กดดันอ่ะ ถ้าจะทำให้ได้เข้าตัว 100% ถ้ามีต้นทุน5ก็ต้องอีก ถ้าทำแค่2นี่มันอาจจะน้อยไปอ่ะ
ได้เข้าตัวเหมือนกันเขาก็ฝากไปสองก็ได้สองฝากห้าก็ได้ห้า
ก็อยากได้เยอะอ่ะชีวิตพี่อยากได้เยอะนะ
อย่าแต่ว่ามันต่างกันยังไงอะ รีบไป
ก็ต้องขยันมากกว่าคนที่ได้2
แต่ว่าเขาก็ได้เข้าตัวเหมือนกัน
ก็ประเด็นนี้พี่ยอมรับได้แต่พระคัมภีร์มันเขียนอย่างนั้นผมก็เอามาเล่าสู่ให้ฟัง ถ้าสังเกตจะเห็นว่าคนได้มากมันโดนกดดันต้องรีบทันทีรอช้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นคนได้มากอย่าไปอิจฉาเขาเขาเครียด นี่เป็นการมองว่าโอ้โหคนไหนได้เยอะมี สิทธิหน้าที่ทรัพย์สมบัติเยอะแยะ นะบุคลากรให้บริหารจัดการทุกอย่างมันเครียดไปหมดจริงไหมเจ๊นงรัก นอนหลับลึกไหม จริงไหมเจ๊วิภายิ่งมีเยอะยิ่งเครียดไหม ประมาณนั้นไหม ถ้ามีพอดีพอดีเครียดไหม พอดีพอดีดีที่สุดเป็นบทสอนว่าเมื่อเห็นคนที่มีมากอย่าคิดว่าเขามีความสุขนะเขาเครียดนะต้องกระเด้งรีบออกไปทันทีเลย ถ้าใครอยากเด้งติดสปริงรีบไปทันทีก็โอเคไม่ว่ากันอยากได้เยอะก็ต้องคืนเยอะ ถ้าได้น้อยตามที่พระเจ้าประทานให้ในพระคัมภีร์เขียนด้วยตามความสามารถของแต่ละคนมีเขียนละเอียดนี้เลยนะ อย่าคิดว่าไม่มีระบุนะ เจ้านายมอบเอาฝากสมบัติไว้ให้5 2 1ตามความสามารถของแต่ละคนซึ่งในพระคัมภีร์จดไว้ครับโรม12ข้อ3โรม12ข้อ3ยังย้ำตรงนี้อีกด้วยว่า ความเชื่อที่พระองค์ประทานให้เราแต่ละคนนั้นมีขนาดแตกต่างกัน มี S M L มีไซส์เล็กกลางใหญ่ โรม12ข้อ3แต่ละคนจงถือตัวจงคิดถึงตัวเอง อย่าคิดเกินตัวเองอย่าคิดเกินขนาดความเชื่อที่พระเจ้าประทานให้พูดตามผมครับอย่าคิด เกินขนาดความเชื่อ ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ความเชื่อมีขนาดด้วย มากกลางน้อย แต่ละคนได้รับของประทานความเชื่อนี้ไม่เท่ากัน และไม่ต้องอิจฉากัน คนที่ได้ปานกลาง ไม่ต้องไปคิดถึงตัวว่าได้เยอะคิดตามสภาพที่ตัวเองมีความเชื่อเหมือนแก้วน้ำเล็กกลางใหญ่เต็มคือเต็มใส่มากกว่านั้นไม่ได้ คิดไปก็กดดันเปล่าๆพอใจในความเชื่อที่พระเจ้าประทานให้คนที่ได้สอง โอ้ทำไมได้น้อยไม่ทำงานอิจฉาคนได้ห้ามีเรื่องนี้ในพระคัมภีร์ไหม ใครได้เท่าไหร่ก็ไปทำงาน ยิ่งได้เยอะยิ่งต้องรีบ กดดัน ได้พอดีพอดีดีแล้ว บทนี้สอนอย่างนี้นะแล้วควรจะอ่านในวัน ถ้าอ่านในวันปลงศพวันฝังศพยิ่งได้ความหมายลึกซึ้งในบริบทว่าพระเจ้าฝากชีวิตไว้ให้บริหารจัดการชั่วคราวถึงเวลาพระองค์มาเรียกคืนพร้อมบัญชีใครทำกำไรได้ก็ได้รับรางวัลจากพระเจ้ารางวัลยิ่งใหญ่คือชีวิตนิรันดร รอไว้แล้วใครไม่ทำงานขี้เกียจเหมือนคนได้หนึ่งฝังดินด่าเจ้านายด้วยก็โดนลงโทษไปนั่นคือบาปขี้เกียจ ถามว่านี่ระดับนรกไหมบาปขี้เกียจ นี่ยังเกี่ยวกับบาปอยู่นะ นี่ตัวอย่างบาปบาปขี้เกียจนี่ระดับนรกไหมคุณสวัสดิ์
คงไม่นรก
ไม่ถึงนรกนะ ก็โดนลงโทษตามภาษาคนขี้เกียจไม่ทำในสิ่งที่ควรทำเมื่อพระองค์ประทานให้แล้วก็ควรจะใช้โอกาสนั้น